สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าเพิ่งตื่นนอนเลย พอดีว่าช่างมาซ่อมของแต่เช้าเลยนะครับ ก็เลยในขณะที่ช่างเนี่ยเขาไปซื้อของมาอยู่เราก็ใช้เวลาเป็นประโยชน์นะครับเราก็มาทำคลิปรีวิวให้ดูกันนะครับ เกมจากงาน Essen Spiel อีกแล้วนะครับผมที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่าเอากลับมาหลายเกมมากครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Roll and Write ที่ดูน่าสนใจมากนะครับในงานนะครับผมอีกเกมหนึ่งนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Write the Future
Have you any idea why?
Write the Future ครับก็เป็นเกมแนว Roll and Write แบบขนาดแท้ก็คือมีลูกเต๋าทอยแล้วเราก็เลือกลูกเต๋าเพื่อมาเขียนนะครับผม โดยที่เราก็จะเป็นการเขียนเป็น pattern ให้ได้ตามการ์ดนะการ์ดก็จะมี pattern บอกอยู่ว่า ต้องการเขียนอะไรยังไงนะครับ ก็หลักๆแล้วมันจะดูคล้ายๆกับ Cartographer แต่ว่าไม่ได้เขียนแผนที่นะ จะเป็นการเขียนสัญลักษณ์เอานะครับ แล้วก็มาทำให้สัญลักษณ์นั้นๆเนี่ยมีค่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มารับแต้มกันใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บพร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
โอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเกมนะครับ มีแค่นี้เลยก็คือมีลูกเต๋าจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ไม่เท่ากันด้วยนะ สีน้ำเงินเนี่ยจะมี 6 ลูก นอกนั้นจะมีอย่างละ 4 ลูกนะครับผมแล้วก็จะมีชีทที่หนาเป็นตับเลยนะครับ ก็เวลาเล่นเสร็จก็ใช้แล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับ ก็ใช้อีกไม่ได้นะครับ ยกเว้นจะเอายางลบมาลบนะครับ ก็ได้นะ เพราะว่าใช้ดินสอเอานะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ ไม่ได้เป็น double side นะ แอบเสียดายเพราะจริงเกมพวกนี้น่าจะทำเป็น double side นะ จะได้ ใช้ได้เยอะกว่านี้โดยที่แบบว่าก็แบบไม่ค่อยเปลืองกระดาษเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อันนะผมขออนุญาตเปิด Airplane Mode ก่อนเกือบไปเลยนะครับ เกือบลืมเกือบลืม โอเคนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผม set up แบบเล่น 4 คนนะครับ ก็จะมีการ์ดให้ draft ทั้งหมด 5 ใบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นคนน้อยกว่านี้ก็เอาการ์ดตัวเลขสูงสุดออก นี่คือเลข 5 จะมีเลข 5 ที่มุมนะครับ แล้วก็ออกไปอันนี้เล่น 3 คน ถ้าเล่น 2 คนก็เหลือแค่นี้นะครับ แต่ความจริงเกมนี้สามารถเล่นได้มากกว่า 4 คนนะครับ ถ้าเล่นได้มากกว่า 4 ถ้าเล่นจะเล่นมากกว่า 4 คนก็เล่นอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดแบบ simultaneous ก็คือแบบใครจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ก็คือทอยเนี่ยมีเนี้ยก็ทอยไปแล้วก็เอ้ยได้จะมีแค่3ใบมั้งทอยไปวางปุ๊บแล้วก็ใครจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เล่นแบบโหมดปกติเป็น draft mode นะครับ เราก็จะทำการผลัดกันเลือกการ์ดตรงกลางนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะเลือกการ์ดครับ เราก็จะสุ่ม เอาลูกเต๋ามาทอย ตึง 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 อ่ะ แล้วก็วางอุ้ยมาจากไหนวะ แล้วก็วางครับตามการ์ดครับ โอเค คนที่เริ่มคนแรกนะครับผมก็จะมี first player token ซึ่งเกมนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับ เราก็ต้องจำเอาเองหรืออาจจะใช้วิธี เอาถุงลูกเต๋าก็ได้ใครเริ่มคนแรกก็ถือถุงลูกเต๋าซึ่งถุงลูกเต๋าก็ไม่มีมาให้นะครับ ผมก็แนะนำว่าไปหาซื้อ หรือหาซื้อแหละถุงดำนะครับอันเล็กๆมาใช้ก็น่าจะดีนะครับผม คนแรกก็จะเลือกครับว่าจะเอาลูกไหนนะครับผม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะ ยังไม่จบโอ้โหผมรีบไปไหนวะความจริงจะมีการ์ด mission ครับเนี่ยตั้งอย่างนี้นะครับผมซึ่งการ์ด mission เนี่ยเราก็จะสุ่มมา4ใบนะครับผมโดยที่4ใบเนี่ยก็จะบอกวิธีในการได้แต้มของเกมนี้นะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากๆเลยก็ทำให้เล่นแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะเจอ ภารกิจที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ นี่คือใบแรกครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา มีเป็นเซตทั้ง4สัญลักษณ์นี้เลยบนบอร์ดของเรานะครับ1เซตเนี่ยจะได้10แต้มเลยนะครับ อันที่2ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำ pattern อย่างนี้ได้เวลาวาดแบบนี้นะครับ โดยที่ให้มันเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะครับ ได้15แต้มนะครับก็คือแบบ pattern ละ15แต้มนะทำได้2ครั้งก็ได้30แต้มเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าทุกปืนครับที่อยู่ใน wasteland wasteland คือขอบนะครับ ก็จะได้กระบอกละ5แต้มนะครับ สุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ ปืนที่ไม่มีอะไรอยู่ติดเพราะมันเป็นปืนแล้วผมขอสับหน่อย <laughs> ให้มันแบบ นะครับอันนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ for each agent ก็คือสัญลักษณ์นี้นะครับ ที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างๆเลยจะได้อันละ10แต้มเลยนะครับ เรียบร้อย พอเราหงายการ์ดออกมาทั้ง4ใบให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเราต้องการทำอะไรบ้างนะครับ เราก็จะแจกการ์ดให้คนละใบอีกครับ เป็นเหมือน mission เสริมของตัวเองผมได้อันนี้มานะครับ ก็คือ สัญลักษณ์นี้ที่อยู่ขอบก็จะได้5แต้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนนี้ แต่นี่ก็คือผมได้ทั้ง2อย่างนะครับ ไม่ได้ทั้ง2อย่างนี่โทษที เดี๋ยวพอจบเกมครับ เราก็จะสามารถเอาเนี้ยไปแลกอะไรก็ได้ในการสกอร์แต้มนะ ก็คือคนอื่นก็จะสกอร์4ใบปกติแต่ผมเฮ้ยแต่นี่ผมไม่มีแต้มเลยผมขอเนี้ยไปแทนนี่แล้วกันอะไรเงี้ยนะครับ เฉพาะของตัวเองนะครับ อันนี้คือเฉพาะเราเองนะครับ ไม่ใช่เราไปแทนแล้วคนอื่นต้องสกอร์นี้ไม่ใช่นะ เฉพาะเราเองเพราะทุกคนก็ได้เงี้ยคนละใบแล้วก็เป็น optional เป็นทางเลือกว่าเฮ้ยเขาจะเอาแต้มจากนี้หรือเปล่าถ้าจะเอาแต้มจากนี้ก็ต้องเลือกสักใบหนึ่งเพื่อที่จะไม่เอาแต้มนะครับนี่ก็การ์ดเยอะมากเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เจอตัวเลขนี้ซ้ำกันก็ให้เปลี่ยนนะครับผมไม่ควรที่จะซ้ำกัน เพราะว่าตัวเลขที่ซ้ำกันมันจะเป็นการทำแต้มในแนวเดียวกันเช่นมุมการ์ดเป็นเลข6ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเลข6ใช่ไหมก็จะเป็นการทำแต้มจาก pattern ที่ซ้ำกันนะครับหรือเลข7เนี่ย ก็อันนี้ก็เป็นเลข7ใช่ไหมก็จะเป็นการทำแต้มจาก สัญลักษณ์โดดๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีตั้งแต่เลข1ถึงเลข7เลยเพื่อง่ายคือวิธีการทำแต้มเยอะมากอันนี้เป็นวิธีการทำแต้มแบบเอาไว้ข้างกันอะไรเงี้ย นะครับเยอะมากเลยนะโอเคเรียบร้อยครับอ่ะวิธีเล่นครับเริ่มจาก first player สมมติผมเป็น first player นะครับผมก็เห็นวิธีการทำแต้มแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับผมรู้สึกว่าการทำแต้มจาก ปืนอย่างเนี้ยทำง่ายนะครับ ก็ปืนจะเป็นลูกเต๋าสีม่วงนะอันนี้ลูกเต๋าสีเขียว สีม่วงอันนี้เป็นสีน้ำเงิน เลือกยากฮะนะครับเลือกยากเลือกยากผมขอเอา ผมเอานี้แล้วกันผมเน้นปืนเนี่ยปืนตรงขอบมันง่ายมากเลย2อันก็10แต้มแล้วนะครับโดยที่เดี๋ยวเราสามารถมาทำอันนี้ต่อได้ด้วยนะครับผมเอาใบนี้มานะครับและคนต่อไปครับผู้เล่นทางซ้ายผมก็จะเลือกใบหนึ่งครับวนไปจนทุกคนได้คนละใบนะครับพอเสร็จแล้วครับเราก็จะดูสัญลักษณ์ข้างล่างของการ์ดนะครับว่าได้โบนัสอะไรโบนัสเนี่ยมันก็จะมี3อันข้างบนนี้นะครับผมให้กากบาท ไว้ที่โบนัสนั้นนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรากากบาทจะมาถึงช่องที่3นะครับให้เราวงกลมไว้เหมือนเราจะมี ability ให้ใช้นะครับผม ซึ่ง ability จะมีทั้งหมด3แบบนะครับแบบแรกก็คือเราสามารถที่จะย้ายสัญลักษณ์ได้อย่างเช่นอันเนี้ยเหมือนเนี้ยผมเอามาผมเอาต้องวาดปืนครับผมต้องวาดปืนนะครับเพราะว่าเป็นสีม่วงลูกเต๋ามีสีสีไงสีม่วงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ได้สีม่วง3กับ1มาก็ต้องวาดปืนในคอลัมน์3หรือแถวที่3แล้วก็คอลัมน์1หรือแถวที่1ครับเนี่ยมันจะมีลูกเต๋าใช่ไหม1 3 3นะครับแน่นอนว่าเราจะต้องไปริมนะครับและเดี๋ยวผมจะพยายามทำ pattern นี้ด้วยนะเพราะ1กับ3นี่โอเคเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้มันก็จะได้ pattern นี้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอวาด1กับ3นี้เลยกัน เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าผมมีความสามารถเนี้ยผมสามารถกากบาทมันได้นะเวลาได้ให้วงกลมไว้นะครับตอนนี้ไม่ได้ถ้าได้ก็กากบาทแล้วก็สามารถกากบาทช่องแล้วก็ย้ายได้นะครับช่องที่กากบาทจะวาดอะไรอีกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ถือว่าตรงนั้นไม่มีแล้วแต่มันทำให้เราแบบมันย้ายของได้นะครับ ต่อไปมันก็จะมีอันที่2ครับอันที่2คือเราสามารถเปลี่ยนหน้าเต๋าได้เวลาจะวาดนะครับก็ทำให้ ในการวาดแถวไหนโลไหนเนี่ยอิสระมากขึ้นนะครับอันที่3คือเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีลูกเต๋าได้เวลาเราจะวาดนะครับผม เรียบร้อยครับคนต่อไปก็จะเลือกเลือกไปนะครับแล้วก็มาเล่นต่อแล้วกันผมเล่นให้ดูต่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตทอยแค่ใบเดียวแล้วกัน ไม่งงเนาะไม่งงเนาะก็คือพอทุกคนเลือกไปแล้วปุ๊บเราก็จะเคลียร์เต๋าแล้วก็ทอยเต๋าใหม่เอาการ์ดมาคืนตรงกลางครับแล้วคนทางซ้ายผมก็จะเป็น first player ในการเลือกการ์ดไปพอเลือกไปปุ๊บก็เอาไปวาดนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าวาดได้แถว แบบครบแถวนะครับ จะได้โบนัสนี้ด้วยก็เลยกาโบนัสไป อันนี้ก็คือได้7แต้มนั่นเอง อันนี้ก็คือ อะไรวะตัว S ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ แต่อันนี้ก็คือได้วาดสัญลักษณ์ฟรีครับ อันนี้ก็คือไปวาดอันเนี้ยที่ไหนก็ได้ อันนี้ได้7แต้มวาดสัญลักษณ์นี้ฟรีที่ไหนก็ได้นะครับ ตัว S คืออะไรวะ ผมขอดูสดๆไปเลยแป๊บนึง เล่นแล้วลืมเฉย อ๋อ ตัว S คือตรงนี้ครับ โทษที เราสามารถกาที่ช่องไหนก็ได้นะครับผม ไอช่องนี้เราจะกาได้ยังไงนะครับ ก็อย่างแรกคือตัว S นั่นเองนะครับ เราก็จะเลือกกาช่องแรกสุดนะครับ ของ3อันนี้นะครับ เลือกเอาอันไหนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องเลือกอันหนึ่งนะ หรือกาช่องไหนก็ได้ของปืนทำไมถึงกาช่องไหนก็ได้ เพราะอันนี้มันมีลูกศรบอกอยู่ว่า เราจะต้องเริ่มแต่ช่องแรกสุด ไม่รู้มองเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมลูกศร แต่อันนี้ไม่มี อันนี้คือเริ่มไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาเลือกลูกเต๋ามา ถ้าเราไม่อยากวาดเราสามารถทิ้งเต๋าเพื่อมากาตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเราทิ้ง อันนี้คือเราทิ้งเต๋าอะไรก็ได้ ก็เลือกกาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าทิ้งเต๋าอะไรก็ได้อีกก็กาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้คือต้องทิ้งเต๋าไปเลขคี่ครับ135นะครับ เราถึงได้กาแรกนะครับ แล้วก็ถ้าทิ้งอีกก็จะกาต่อไปเรื่อยๆเรียงอย่างนี้นะครับ อันนี้เลขคู่ ส่วนนี้คือทิ้งเลขไหนกาช่องเลขนั้นครับ สมมติทิ้งเลข6กาช่องเลข6ทิ้งเลข2กาช่องเลข2นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ยเราก็จะมานับแต้มอย่างนี้ครับ ก็คือเราจะดูตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับ ดูการ์ดหมายเลข4ตรงนี้ได้กี่แต้มนะครับ เราก็เขียนตัวเลขไว้นะครับ ต่อไปมาดูแต้มของปืนครับ มาดูปืนทั้งหมดในนี้นะครับ ผมมีกี่กระบอก แล้วก็เอาจำนวนกระบอกมาคูณกับจำนวนช่องตรงนี้นะครับ1ช่อง1แต้ม สมมุติผมมีจบเกมผมมีปืนสัญลักษณ์ปืนเนี่ยทั้งหมด7กระบอกแล้วผมกานี้ไป3อันก็7 3 21ก็คือ21แต้มนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ไปดูการ์ดหมายเลข3นะครับ ผมว่ามีแต้มเท่าไหร่ก็เขียนไปนะครับ มาดูสัญลักษณ์เงินนะครับ ผมแล้วก็สัญลักษณ์เงินที่อยู่ในนี้มาคูณกับดาวที่อยู่ ล่าสุดนะครับ ถ้าอยู่ตรงเลข3ก็คือคูณ3ไปอยู่เลข4คูณ4ไปนะครับ ดูการ์ดหมายเลข2นะครับ เขียนแต้มไป อันนี้ดูสัญลักษณ์นี้คูณกับจำนวนดาวที่อยู่ล่าสุดเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็ดูการ์ดสุดท้าย อันนี้ดูสัญลักษณ์นี้คูณกับดาวที่อยู่ล่าสุดนะครับ แล้วสุดท้ายก็มาดูว่าเราได้แต้มโบนัสที่เป็น7ดาวเนี่ยกี่อัน เราก็มาเขียนรวมอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วก็ทั้งหมดรวมบวกกันครับ ก็จะเป็นแต้มของเรานะครับ นี่ก็คือทั้งหมดแล้วของเกม Write the Future นะครับ ก็ simple มากๆเนาะเป็นผมรู้สึกว่ามัน แบบว่าคลาสสิก roll and write มากผมขอลบก่อน เพราะว่ากาวนิดเดียวจะได้เอาไปเล่นต่อได้นะครับนอกจากนั้นความจริงแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวเสริมด้วยนะ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ นี่ก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มตัวละครมาทำให้แต่ละคนมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีวิธีการได้แต้มเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ผมที่แบบเฮ้ยได้แต้มยากแต่ว่าถ้าได้นี่มหาศาลมากอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือทั้งหมดและของ Write the Future นะครับ เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงกับเกมนี้บ้างครับ Write the Future
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
ก็เป็นอีกหนึ่งเกม Roll and Write นะครับผมที่รู้สึกว่ามีทุกอย่างที่ Roll and Write ควรจะมีนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่ในตัวเกมเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมใหม่ๆเพื่อที่จะเสพไอเดียใหม่นะครับ เพราะไอเดียใหม่ๆเนี่ยมันทำให้เราผมรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ fresh ไอเดียแบบใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้เราตื่นเต้นนั่นแหละนะครับกับระบบเกมทุกครั้งที่ได้เล่นนะ ที่ได้เล่นเกมใหม่นะครับแต่เกมนี้ก็เวลาเล่นก็รู้สึกว่ามันก็เหมือน Roll and Write ที่เราเคยผ่านมาเหมือนแบบพวกเกมแรกๆที่ดังเหมือน Guncho Clever อะไรเงี้ยครับหรือ Mega Clever อะไรเงี้ยทอยลูกเต๋า2ลูกใช่ไหมกี่ลูกว่าจะไม่ได้ละมันมีหลายสีแล้วก็ผัดกันเลือกลูกเต๋าอะไรเงี้ยนะครับแต่นี้จะเป็นผัดกันเลือกชุดลูกเต๋าแทนนะครับก็ให้อารมณ์เหมือนเล่น Cascadia เนาะที่ มาเป็นชุดแล้วก็ในชุดนั้นก็ยังจะมีโบนัสเพื่อที่จะทำ ability ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเหมือนเอาหลาย ๆ อย่างมา mix กับระบบ Roll and Write แต่ก็เวลาเล่นเนี่ยก็ยังให้ความรู้สึกถึงคลาสสิก Roll and Write อยู่นะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่ Roll and Write ควรจะเป็นอ่ะ คือมันไม่ควรที่จะ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะมันเป็นเกมที่เน้นแบบว่าเฮ้ยเขียนลงกระดาษง่ายๆอะไรเงี้ยก็เหมาะกับแบบว่าให้หลาย ๆ คนเล่นนะครับ ให้คนเล่นใหม่ได้เล่นแบบเป็น puzzle เก็บแต้มสนุกสนุกเพลินๆเวลา รอเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นอีกหนึ่ง Roll and Write ที่ผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถเล่นกี่คนก็ได้ผมว่ามันเป็น character ของเกม Roll and Write หลายเกมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นCartographer Write the Future เกมนี้แหละนะครับ หรือเกมอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบคือ Welcome to นะครับ ซึ่งก็ Welcome to หลายเวอร์ชันมากๆเลย แล้วก็ Welcome to เนี่ยก็เป็นเกมที่ เคยให้ประสบการณ์ดีๆกับผมนะครับ การเล่น Welcome to ทีแบบ 30 กว่าคนอะไรเงี้ยเนาะเล่นแล้วก็มาวัดแต้มกันผมว่าสนุกมากเลยนะ การเล่นจำนวนคนเยอะๆแล้วก็มาดูว่าเราอยู่ใน rank ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับโดยเฉพาะถ้าเล่นแล้วก็แข่งมีรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมเคยเหมือนจัดงานปาร์ตี้ที่ร้านมั้งแล้วก็แข่งWelcome to Roll and Write นี่แหละ ทั้งร้านเลยนะครับแล้วก็ ชิงของรางวัลนะครับผมก็เป็นอะไรที่สนุกลุ้นตื่นเต้นมากๆนะครับ ซึ่งกับเกมเนี่ยก็สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ แต่ว่า Welcome to เนี่ยมันเป็น Flip and Write ไงมันไม่คลาสสิกอ่ะอันนี้คือ back to basic เลยนะครับback to ความคลาสสิกก็คือใช้ลูกเต๋าทอยแล้วก็เขียนตามที่ลูกเต๋ามันบอกนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับสำหรับผมคือสนุกเลยนะครับ ผมก็พยายามทำตามเงื่อนไขก็คือเราก็จะดู mission ใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามที่จะ figure out ให้ได้ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้แบบได้แต้มเยอะที่สุดนะแล้วก็มาดูว่าวิธีของเรากับวิธีของคนอื่นที่เขาพยายามคิดเนี่ย ใครที่จะทำได้แต้มเยอะกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่อง การชิงจังหวะในการ draft ลูกเต๋านะครับ ถ้าเกิดว่าเล่น 4 คนหรือต่ำกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นมากกว่านั้นเราจะ เลือกใครเลือกมาเลยอยากเลือกอะไรก็เลือกไม่ต้องรอกันนะครับ มันก็จะทำให้ เขาเรียกอะไรทำให้ มันแบบว่าพยายาม figure out ให้ได้มากกว่า มันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย figure out ว่าแบบไหนแต้มถึงจะเยอะสุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ความจริงผมลืมบอกไปว่ามันจบยังไงใช่ไหมก็คือถ้าเกิดว่ามีอันเนี้ยเต็ม 3 อันนะครับ ก็จะเล่นให้ เป็นรอบสุดท้ายคำว่ารอบสุดท้ายคือทุกคนจะต้องเป็น first player ให้เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ simultaneous ก็คือต่างคนต่างเลือกเลยก็แล้วก็จะได้เลือกอีกทีหนึ่งทีเดียวเท่านั้นนะครับ หรือมีแถวเต็ม 4 แถวนะครับไม่ว่าจะแถวหรือคอลัมน์เนี่ย4แถว ก็จะได้เล่นจนกว่าจะถึง first player อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ Write the Future simple มากเห็นไหมสอนง่าย simple มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเกม roll and write ที่เหมาะมากๆสำหรับการหาคนเล่นเยอะๆ เพราะว่าการหาคนเล่นเยอะๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดไปใช้กับเกมที่สอนยากเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเรียกมันทำให้หูกว่าจะสอนเสร็จ แล้วก็ถ้ามีสองสามคนไม่เข้าใจทีก็ต้องมา มีคำถามอะไรกันใหม่ อันนี้คือสอนเสร็จก็แทบไม่มีคำถามอะไรเลย เพราะว่ามัน simple มากๆนะครับ แล้วก็ สอนง่ายกว่า Welcome to อีกนะครับ แต่ในความ simple เนี่ยก็ยังมีความลึกในการได้แต้มอยู่ในนั้นนะครับ ที่เราจะต้องคิด puzzle นะครับ หาวิธีได้แต้มที่สุด หรือเราต้อง weight ลูกเต๋าที่เราได้มาว่าเฮ้ยเอาลูกอันนี้เขียนที่ไหมเขียนแล้วคุ้มไหมนะครับ เขียนแล้วทำให้ได้pattern อะไรกี่แต้ม หรือเฮ้ยเอามาทิ้งเพื่อมาปั๊มแต้มให้กับซัก resource หนึ่งที่เราเน้นดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยการได้แต้มเนี่ยมันก็จะเราก็ต้องมา balance ในหัวอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยทำตามท่าของ mission เนี่ยดีเน้นเน้นไปเลยดีเปล่านะครับไม่จำเป็นต้องเน้นสัญลักษณ์หรือเฮ้ยเนี่ยท่าของ mission บางท่ามันก็เน้นสัญลักษณ์ไปแล้ว เราก็ไปปั๊มแต้มให้กับสัญลักษณ์นั้นดีไหมนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเล่นการเล่นด้วยวิธี draft เนี่ยก็จะทำให้สัญลักษณ์ที่เราต้องการหรือสัญลักษณ์ที่มันตรงตาม mission เนี่ยโดนแย่งกันบ่อยก็ไปอีกนะครับกลายว่าผมก็ทำอะไรไม่สุดสักทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการ draft เนี่ยสนุกกว่า simultaneous นะแต่การเล่นแบบ simultaneous ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเล่นทีแบบหลายๆคนเล่นเป็น10คนอะไรเงี้ยบอกเลยมันก็เป็นอีก feeling หนึ่งนะอีกความเฮฮาหนึ่งที่ Roll and Write เกมนี้สามารถมอบให้ได้นะครับ แต่ด้วยความ simple และด้วยความอะไรหลาย ๆ อย่างก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เห็นไอเดียใหม่ ๆ จาก Roll and Write เกมนี้เลยนะ นอกจาก ความฉูดฉาดของสีสันนะครับ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ component เนี่ยรู้สึกเขาไม่มันไม่เอื้อ คือในคือทำเกมแล้วอ่ะก็ ใส่ component มาให้ครบสิวะ ไม่ว่าจะเป็น first player token นะครับทำให้ตอนที่เล่นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องต้องจำว่าตอนนี้ใครเริ่มก่อนแล้ว เพราะมันวนวนวนแล้วพอวนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาคิดอ่ะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราได้มาจะมาวาดอะไรตรงไหนเอหรือจะเอาไปทิ้งดีนะ หรือจะอะไรมันก็จะมีจังหวะคิดระดับหนึ่งนะทุกคนก็จะคิดระดับหนึ่งตอนจังหวะนั้นทุกคนเลย พอคิดเสร็จปุ๊บอ่ะเริ่มรอบต่อไปทอยเต๋าไปปุ๊บอ้าวใคร first player วะมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมเขาไม่ให้ first player มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไหนๆคุณก็ต้องสุ่มการหยิบลูกเต๋าแล้วก็มาทอยใช่ไหมก็ควรที่จะมีถุงดำมาทำให้การสุ่มมันง่ายขึ้น ไม่ใช่ต้องเอามากำในมือเยอะๆแล้วมันก็แบบมันบางทีมันกระชอกหรือมันรู้สึกแบบ ตะขิดตะขวงใจอ่ะนะครับผมถ้ามีถุงดำมาก็จบแล้วนะครับถุงดำเล็กๆสักอันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Write the Future ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ดีครับยังไงก็เป็นเกมที่ดีและสนุก แล้วก็ใครที่ หา roll and write ดีๆอยู่นะครับ และถ้ามีเกมนี้ขายในไทยนะ เกมนี้ผมได้มาจาก Essen นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีขายในไทยหรือเปล่า ถ้ามีขายในไทยก็เป็นเกมหนึ่งที่ก็แนะนำสำหรับคนที่หาเกม category นี้อยู่นะครับผมเพราะว่าผมเล่นผมก็สนุกแล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่ก็ยังอยากเล่นอีกนะครับ เพราะว่า mission เนี่ยหลากหลายมากๆเลยที่เป็นข้อดีของเกมนี้ก็ทำให้เล่นแต่ละรอบเนี่ยเราก็ต้องมาคิดใหม่ทีนึงว่าเฮ้ยหาวิธีที่ทำให้ได้แต้มเยอะที่สุดอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างไรก็สนุกนะครับเป็นเกมที่สนุกเพราะฉะนั้นการที่ให้ผมให้เป็นเกมดีคือมันสนุกครับถ้าเกมไหนไม่สนุกผมเล่นแล้วเฉยๆเนี่ยผมก็จะไม่มารีวิวให้เสียเวลานะครับอันนี้รู้ไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นทุกคลิปรีวิวเนี่ยแน่นอนคลิกเข้ามาดูได้เพราะว่าเป็นเกมดีทุกเกมอยู่แล้วนะครับผม Write the Future นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับ ก็หน้าตาก็ไม่ค่อยพร้อมรับแขกเลยนะ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยมารอช่างซ่อมของนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ขี้เกียจนั่งเฉยๆเล่นมือถือนะครับ จะได้ทุกคนมีคลิปดูกันต่อเนื่องนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้